สัตว์สี่ ที่ เข้าใจหลักพระพุทธศาสนาพอสมควร หลวงพี่อยากจะบอกว่า เรากำลังถูกลุมกินโต๊ะ เราเจอภัย ใหญ่ๆถึงสองด้านด้วยกัน เจอสงครามใหญ่ๆถึงสองด้านด้วยกัน สงครามร้อน ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ชัดเจนมาก ฆ่าพระ ฆ่าครู ฆ่าแม้กระทั่งผู้หญิงท้องแก่ เผาโรงเรียน ไปสามร้อยยี่สิบห้าแห่ง พรบฮัจญ์ สามฉบับ ออกมา เพื่ออะไร ไปศึกษาไปค้นคว้าดู นี่คือภัยร้อน ร้อนจริงๆแต่พวกท่านก็ยังเพิกเฉยได้ ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ถามว่า พุทธเจ้าสอนให้ปล่อยวางท่านไม่ให้ปล่อยวางอย่างนั้น ท่านปล่อยวางแบบให้ใช้สติใช้ปัญญา ไม่ใช่ปล่อยวางแบบโง่โง่ดังมหาลัยนาลันทาที่เกิดมาแล้ว อย่าปล่อยวางแบบโง่ๆนะครับ อย่าปล่อยวางแบบปัญญาอ่อน มิเช่นนั้น เราจะ สิ้นชาติ สิ้นพระพุทธศาสนา สิ้นแม้กระทั่งสามสถาบันหลักเลยทีเดียว ภัยร้อนมากภัยที่เกิดจากลัทธิอมนุษย์ ลัทธิหมาบ้า ที่มาจากทะเลทราย เนี่ยภัยร้อนนะ เขาลุกทาง วัฒนธรรม ลุกทางการฆ่า สร้างความรุนแรง จน คนพุทธหวาดผวา ฆ่าได้แม้กระทั่งเด็ก ฆ่าได้แม้กระทั่งครูผู้หญิงตัวเล็กๆเช่นครูจูลิน ผู้หญิงท้องแก่มันก็ฆ่า ทุกอย่างที่อาตมาพูดมา อาตมาไม่ได้ให้เชื่อก็บอกอยู่แล้วย้ำย้ำไม่ได้เชื่อคนตื่นธรรมจริงต้องรู้ประเด็นนี้ แต่อาตมาอยากจะให้ทุกคนทุกท่าน ไปพิสูจน์ค้นหาความจริงด้วยตัวของท่านเอง จะค้นหาความจริงได้ยังไงล่ะ อาตมาแนะนำได้ง่ายๆง่ายมาก ท่านเสียสละเวลาของตัวเองลงไป โทรศัพท์ของท่านเนี่ยเครื่องเดียวเนี่ยสามารถพิสูจน์ความจริงได้ ถ้าท่านไปที่จังหวัดยะลาไปแบบง่ายๆนะไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ท่านไปที่วัดหัวสะพานดำทุกคนรู้จักหมดเพราะมันอยู่ในเมือง เอากล้องเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะนะที่โยมมีนะ ทำท่าไปถ่าย วิดีโอ อ่า ทำคอนเทนต์ต่างๆนะนะ วัดเวฬุวันวัดล้างๆหลายวัด หรือจะไปถ่ายวิดีโอ ทำรีวิวทำคอนเทนต์ โรงเรียนที่ถูกเผาสามร้อยยี่สิบห้าแห่ง หรือจะไปถ่ายวิดีโอทำรีวิวที่ โรงเรียนที่ครูจุลินเคยสอนอยู่ หรือจะไปถ่ายทำคอนเทนต์ วัดพระครูประโชติ ที่นาราธิวาสสุไหปาดีเออปัตตานีเออสุดท้ายจะขอไปกันก็รู้อยู่ อืม แค่เอาโทรศัพท์ไปเครื่องเดียว ท่านไปถ่ายทำให้ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง วันหนึ่งอาจจะไม่ได้คำตอบวันที่สองลองไปใหม่เวียนไปเรื่อยอาตมากล้ารับประกันเลยว่าไม่เกินสามครั้งอย่างช้าไม่เกินเจ็ด ครั้ง ท่านจะตอบโจทย์ตอบปัญหาด้วยตัวของท่านเอง อีกประเด็นหนึ่งง่ายที่สุดถ้าคิดจะไปแบบ แบบไม่เสี่ยงเท่าไหร่ แต่ก็ยังเสี่ยง ไปที่ยะลากลางเมืองเลยจะเห็นเขาเรียกว่า เสาปูนที่เขาหล่อไว้ตามหน้าบ้านที่เป็นหมู่บ้านคนพุทธกันนะ ที่ศูนย์มัสด้าตรงนั้นอ่ะเขาจะมีท่อปอกซีเมนต์ไว้เพื่อป้องกัน ระเบิดคาร์บอมแต่ทำไม กำแพงที่ป้องกันระเบิดคอคาร์บอมมันจะอยู่เฉพาะในกลุ่มของ คนพุทธ กลุ่มหมู่บ้านคนพุทธเขาถึงทำไว้แต่ในกลุ่มหมู่บ้านมุสลิมเนี่ย จะไม่มีหน้าบ้านจะไม่มีเขาเรียกว่า โล่กำบังนะโล่กำบังนะ กำแพงนิรภัยนั่นแหละ แค่ท่านเอาโทรศัพท์มือถือนี่ไปถ่ายทำ ท่านก็จะตอบโจทย์ ได้ด้วยตัวของท่านเอง ผมแค่ชี้ทางออกบอกทางถูกแนะนำทางให้ท่านแค่นั้นเอง ถามว่าคนตื่นทำ ลองไปพิสูจน์หาความจริง กันบ้างแล้วหรือยัง ส่วนหลวงพี่ไปมาแล้ว เอาชีวิตกลับมาแทบไม่รอด พูดกันแบบตรงไปตรงมาแบบลูกผู้ชาย หยุด การขัดแย้งทะเลาะกันเองเถอะครับชาวพุทธ เน้นไปแก้ที่ต้นเหตุ พิจารณาตึกตองคนตื่นธรรมโยมเบียร์ ว่าที่โยมเบียร์ทำอยู่ขณะนี้มันถูกกี่เปอร์เซ็นต์ผิดกี่เปอร์เซ็นต์ หลวงพี่บอกนะ บอกหนาพูดจนปากเปียกปากแฉะว่าเหรียญน่ะมันมีสามด้านกระจกมันมีหกด้านมองให้ ครบทุกด้าน แล้วท่านจะตีโจทย์แตก หลวงพี่เป็นพระผู้น้อยไม่มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อะไรทั้งสิ้น แต่มีความจริงใจรักพระพุทธศาสนา นี่คือสงครามร้อน ที่เราจะต้องมาช่วยกันแก้ปัญหา ซึ่งหลายๆคนก็ คงจะรู้แล้ว แต่คนที่ไม่รู้ก็มีอีกเยอะ เช่นพุทธโลกสวยโลกเฉย หรืออีกกรณีหนึ่ง พุทธที่ ไม่มีความอาถรรพ์และแก้วกล้า กลัวภัยจะมาถึงตัว อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน <laughs> อย่างน้อยๆก็ช่วยกันแชร์ อย่าลืมนะ ความกลัวเป็นหนทางแห่งความเสื่อม อาตมาหยิบยกว่าพระที่ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนานะ ถ้าท่านปฏิบัติกรรมฐานอย่างแน่น เจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างแน่นท่านจะมองออก ว่าพระแต่ ที่ลงมาทำงานในยุคเนี่ย เขามีหน้าที่เขาลงมา อย่างพระอาจารย์ปลัดธีระปีนเสาไฟ อาตมาพูดเขามีเหตุมีผลทั้งนั้นไม่มีใครเราก็จะบ้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไป อยู่บนเสาไฟ กี่ชั่วโมง อันตรายถึงขนาดชีวิต เอาใจเขามาใส่ใจเรามนุษย์เราไม่แตกต่างกันหรอกครับ แต่เขาจำเป็นจะต้องทำสิ่งนั้นเพราะมีเหตุผล นี่คือพระโพธิสัตว์ พระชาญชัยชนะสุมน เป็นคนนาราธิวาสมาแต่กำเนิดเห็น ธาตุแท้กำเนิดของลัทธิอมนุษย์อย่างท่องแท้ เห็นคำสอนจากอัลกุรอานอย่างท่องแท้ ท่านก็เหยียบคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อปลุกจิตปลุกใจ เจตนาของท่านไม่ได้มีอะไร เพียงแต่ต้องคน เพียงแต่จุดประกายความคิดให้ทุกคนทุกท่านที่อยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกให้มาศึกษามาอ่านคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อจะได้เข้าใจว่าคำสอนนี้มันไม่ถูกต้องเจตนาของท่านก็มีแค่นั้นนี่คือหน้าที่ของพระโพธิสัตว์ ที่เขามาทำหน้าที่ของท่าน ตัวอย่างเร็วๆนี้พระโพธิสัตว์เกิดขึ้นมาอีกเห็นอย่างชัดเจนอีกคือพระอาจารย์สันติ ท่านเห็นอะไรไม่ถูก ท่านก็ออกมาพูด ท่านมองว่าถ้าท่านไม่พูดเนี่ย ปัญหามันจะลามปาม พระฝ่ายนักวิชาการนะครับไม่ฟังหรอก การปราบมารบางใช้ต้องใช้ฤทธิ์ต้องใช้พระโมคคัลลาหรือต้องใช้พระอุปคุตเขามาทำหน้าที่ของท่าน พระกลุ่มนี้เขาไม่หวั่นไหวต่อความตายหรอกครับจะบอกให้ เพราะเขารู้ว่าเขาทำอะไรเขาจะต้องได้รับผลกระทบอะไรอย่าว่าอย่าไปขู่ท่านเลยว่าจะจับสึกท่านไม่หวั่นไหวหรอกท่านอยู่ในเพศอะไรก็ได้ พร้อมที่จะเปลี่ยนเครื่องแบบได้ทุกเมื่อแต่จิตใจของท่านมั่นคงหนักแน่นหวงแหนรักพระพุทธศาสนาท่านถึงต้องทำอย่างนั้นไปดูเจตนาของท่าน ลีลาของพระแต่ละรูปไม่เหมือนกัน มันเป็นลีลาของท่าน มันเป็น ถ้าท่านเข้าใจ อัตตาตัวนอกอัตตาตัวในและแยกกันออก อัตตาภายนอกอาจจะไม่สวยงาม ไม่อยู่ในหลักของ จริยวัตรอันงดงาม แต่จิตใจของท่าน กล้าตายแทนพวกท่านได้ทั้งประเทศ ยอมเป็นผ้าคีริ้ว เปื้อนเปื้อน ยอมเป็นผ้าคีริ้วเหม็นเหม็น เพื่อให้พระพุทธศาสนาอยู่ได้ นี่คือหน้าที่ของ พระที่เขามาบำเพ็ญเพียรสายพระโพธิสัตว์ อาตมาภาพ หรือกับผม พระทิพยพรหม ขออนุโมทนาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่พระอาจารย์ทั้งสามรูปและที่ไม่ได้กล่าวอีกหลายรูป พระทั้งสามรูปก็คือพระครูปลัดธีระพระอาจารย์ชาญชัยสนะชุมน พระ อาจารย์สันติชลบุรี ด้วยใจที่บริสุทธิ์ขออนุโมทนาบุญด้วย อาตมาขออนุโมทนาบุญจริงๆนี่คือบุญใหญ่ ซึ่งพระโพธิสัตว์เขากำลังสร้างและบำเพ็ญบารมี เราถูก เล่นงานกฎหมายเล่นงานพรบสงฆ์สร้างขึ้นมาเพื่อเล่นงาน สายพระโพธิสัตว์ โดยตรง สายปราบมารโดยตรง แต่เขาก็ไม่หวั่นไหวหรอก คุณจะเข็นฆ่าข่มขู่จะสึกครับ พูดกันตรงๆเลยว่าใบสุทธิของผมนี่ครับย้ายสังกัดเป็นว่าเล่น เพราะอะไรสำนักไปอยู่สังกัดไหน จังหวัดไหนสำนักพุทธโทรไป บอกผู้ใหญ่บ้านมั่ง บอกเจ้าอาวาสมั่ง จนเจ้าอาวาส ที่อาตมาเอาชื่อไปเข้าสังกัดอยู่หรือผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น ต้องกลัวผวาแบบว่าผวาเพราะขาดความรู้องค์ความรู้แบบบ้านนอกบ้านนอกอะนะผู้ใหญ่บ้านนอกก็รู้อยู่แล้ว พระบ้านนอกก็รู้อยู่แล้วอะไรที่เห็นสำนักพุทธโทรมาเนี่ยเขากลัวเลย เออเหมือนชาวบ้านตาสีตาสายายมียายมาเห็นตำรวจเดินไปหาเขาก็กลัวกันแล้ว ซึ่งมันเป็นวิถีชีวิตแบบ แบบเดิมๆแบบชาวบ้านเขานะคิดว่าทุกคนคงคงจะรู้ที่อาตมาพูดประเด็นนี้ พระชาญชัยชนะสุมนก็ถูก สำนักพุทธ บีบ ช่วงที่เหยียบคัมภีร์อัลกุรอานก็อยู่ในสังกัดเดียวกันกับอาตมาอยู่ที่จังหวัดอุดรราชธานีบีบไปที่ผู้ว่าราชการเอ่อ จังหวัด คณะเจ้าคณะจังหวัด จนทุกวันนี้พระอาจารย์ชาญชัยชนะชุมนก็เป็นพระหลักลอยไม่มีสังกัด ถือว่าเป็นพระแท้ ท่านก็อยู่บำเพ็ญเพียรของท่านตามป่าตามเขาตามนู่นตามนี่มันไปเรื่อยของท่านก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรท่านได้ ท่านเป็นพระที่ไม่มีสังกัดพูดกันแบบลูกผู้ชายเลย ส่วนอาตมายังมีอยู่ยังย้ายยังมีที่ลงอยู่ อืม แล้วตอนนี้จะมาบีบพระอาจารย์สันติอีก จะมาบีบมากดดันพระ ปลัดธีระอีก เห็นแล้วช่างหดหู่นะไทยพุทธเรา มองไม่ออกเลยเหรือว่าพระรูปไหนเป็นพระน้ำดี พระรูปไหนที่เขาทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อสามสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายขนาดนั้นคุณยังมองไม่ออกอีกเหรอ ยอมให้สังคมต้องประณามขนาดนั้น สำหรับผมขออนุโมยกมือท่วมหัวแล้ว แต่ก่อนก็มีอดีตพระมหาอภิชาติรูป ก็ถูกจับสึกไป อาตมาเห็นน้ำตาไหล เพราะอะไร ทำไมไม่โจทย์อธิกรณ์หรือตั้งอธิกรณ์ขึ้นมา พระธรรมวินัยเอาไปทิ้งไว้ไหนกันครับ อดีตพระมหาพิชาติถ้าท่านเอ่อพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ทำงานสักหน่อยหนึ่ง ตั้งอธิกรณ์ขึ้นมาสิครับโจทย์อธิกรณ์ขึ้นมาสิครับ สอบดู สอบครับสอบอธิกรณ์กันครับ ท่านไม่ได้บาลาชิกซะหน่อย ท่านแค่พูดความจริงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ความจริงจากภัยร้ายจากอมนุษย์อ่ะพวกอมนุษย์อ่ะ แต่ท่านเจออย่างนั้น แล้วกลุ่มพุทธไทยเฉยโลกสวยก็ยังไม่ตื่นกันอีก เห็นแล้วช่างหดหู่นะท่าน หรือจะปล่อยให้ประเทศไทยเราเป็นมหาลัยนาราธา ไม่ต้องเป็นโอ หรือจะปล่อยให้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเป็นดังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านต้องการอย่างนั้นเชียวหรือ อ่ะที่ผ่านมาก็พูดถึงเรื่องภัยสงคราม ร้อนนะ อันนี้เราไปดูสงครามเย็นกันบ้าง สงครามเย็นนะครับ คืออะไร สงครามเอ่อสงครามเย็นนี่เกิดจาก ลัทธิเหมือนกันแต่เป็นอีกลัทธิหนึ่ง ลัทธิไม้กางเขนนะ ลัทธิ สามง่าม ลัทธินี้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ